สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม 9YIN นะครับหรือ9 อิมในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับ เราจะมา ทำภารกิจของนิกายเบญจพิษนะครับ เป็นภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ ในชื่อภารกิจว่าชุมนุมสู้แมลงพิษ <laughs> นะครับ ก็รับได้ที่เจ้าสำนักนะครับ ไปสู้เจียนะ โอเค เราลุยกันเลยนะครับ ก็คือภารกิจแรกนะครับ เราจะต้องตอบคำถาม นะครับ มันจะมีโจทย์ให้เรา3ข้อนะครับ นะตอบไม่ถูกทั้ง3ข้อนะครับ ถ้าตอบผิดก็กลับไปตอบใหม่นะครับจำด้วยนะครับ อะไรนี่แมลงพิษอะไรที่สามารถใช้เงินทองถ่ายเทใส่คนอื่นได้ ทองคำ ผิด <laughs> นะครับ เอาใหม่ เมื่อกี้จำได้นะครับ ทองคำไปแล้วใช่ไหม ผิด ผิด <laughs> อีกแล้วเหรอทำไมผิดไปจัง โอเค อันแรกนะครับ เมื่อกี้เราตอบอันแรกนะ ข้อที่2วิธีใดต่อไปนี้ใช้วิธีป้องกันแมลงพิษ อะไรดีวะ นี่มะ ผิด อันที่3ก็ผิดนะครับ เอาใหม่ <laughs> โอเค เอากระเทียมไหมกระเทียมก็ผิดอีก โอเค กลับไปใหม่ อันแรกใช่ไหม อันที่1นะ เมื่อกี้ผมตอบข้อที่1นะครับ ต่อมา สัตว์ อะไรนี่ข้ามีโจทย์คือสัตว์พิษ12ชนิด งูตะขาบฝังไว้กลางสีแยก รอ49วันแล้วออกไปฝังไว้ในกระถางธูปมันคือแมลง ตะขาบปะ ผิดอีก <laughs> โอเค ตะขาบไปแล้วนะเมื่อกี้เอา หินก็ผิดอีก น่าจะข้อที่3นะครับ ข้อ1นะ ข้อ1ข้อ1แล้วข้อ3เรียบร้อย <laughs> นะ ตอบผิดตอบใหม่นะครับ แต่ต้องจำหน่อยนะ โอเค ต่อไปอะไรต่อ การทดสอบที่2นะครับ จะดูความรู้ด้านการเลี้ยงแมลงของเจ้า เจ้าไปหา อุ้ยจูนะครับ เขารู้เรื่องเกี่ยวกับแมลงพิษ เสร็จแล้วไปหารองประมุขกู้ หัวเย่เย่ด้วย นะ โอเค เราต้องไปหาท่านใครต่อ รองประมุขก่อนนะครับ เคสนี้ค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ นานเพราะมันต้องเดินเคสนานหน่อย นะ นานไม่นานก็ต้องเดินนะเพราะว่าเป็นเคสประจำสัปดาห์แล้วมันให้ พวกป้ายค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะ ผมจะไม่ตัดนะผมจะเดินดูนะเดินไปเลยนะครับจนจบจะได้รู้ว่า มันจะ ประมาณกี่นาทีนะ โอเคลองประมุกเสร็จแล้วเรา หาใครต่อ จากนั้นลองประมุกแล้วเราก็ไปหา น่าอยู่ตรงกลางนะ ปึ๊บตรงนี้ปะ ไม่ใช่ละไอ้ตรง สมุนไพรแน่เลย วิ่งวิ่งวิ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ เอ้าเพื่อน ชวนจิตมานเอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้ไม่ว่างนะจ๊ะ เดินเคสก่อน ใช้เวลาหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับรู้จักกันดีนะ รับภารกิจ อันนี้หรือ รับคำสั่ง นะ ที่จูข้าจะจัดการเดี๋ยวนี้เขาให้ทำอะไรเนี่ย ยังไม่ต้องให้ข้าเจ้าเห็นไล่บุปผาสีลุ้งข้างแบบอ๋อ ไปหายาพิษ4ชนิดแล้วนำมาแช่ก็จะกลายเป็นอาหาร ที่มันชื่นชอบจากนั้นค่อยส่งให้ผู้อาวุโสอาเกอหลิน เดี๋ยวก่อนนะเราต้องทำอะไร มันต้องเอาหัวใจสัตว์ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม ไปแช่ หญ้าพิษสีเขียวก่อน ผมจำไม่ผิดมันสีเขียวแล้วก็มาสีม่วง สีม่วงสีม่วง สีม่วงแล้วก็ สีส้ม และสุดท้ายสีแดงนะครับ เสร็จแล้วไปหาผู้อาวุโส นะครับ อาเกอริน อาเกอหลิน พูดซะสำเนียงฝรั่ง <laughs> โอเค ลุยต่อนะฮะ ค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งนะ จะให้ไวที่สุดเลย โอเคแมงป่อง ต้องวิ่งขึ้นเขาอีกแล้ว อย่างสูงเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ให้อะไรเนี่ย ให้ใช้ ตัวนี้เหรอ ให้ใช้หัวใจสัตว์นะครับ พิษ เลี้ยงแมลง นะ แล้วก็จับมันเข้าถุงซะ นะครับ เราต้องไปแมงป่องก่อนใช่ไหม แมงป่อง ตรงนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวโอ้เพื่อน ทำภารกิจอยู่ครับ จากนั้นเราก็จับเข้าถุงนะครับ จากนั้นเราก็เป็นงู เนี่ย จับเข้าถุง ต่อมาเป็นคางคก คางคก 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 ต่อมาแมงมุม แมงมุม ปุ๊บ ตะขาบ เหลืออะไรอีก อ่ะ หมดแล้ว ไป ส่งไปที่ผู้อาวุโส เมาสานะ ต้องรีบแล้ว เฮ้ย มันติดอะไรเนี่ย ก้อนหินเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า เฮ้ย ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ไงพอดีเลย โดดลงไป ฟับ จากนั้นเราก็ โอเค ถุงแมลงใช่ไหม ท่านอาวุโส อาเกลินหน่อยหนึ่งแล้วก็คลิกตรงนี้ถุงจับแมลงนะครับ จากนั้นเราก็กลับไปที่ท่านอาวุโส เดี๋ยวก่อนเฮ้ยลืมสนทนานี่ว่า เดี๋ยว ท่าน ลืมคุย กลับไปที่เดิมนะครับ เมาชานะ โอเคต่อไปเราก็ไปหาท่านรองประมุข ท่านรองประมุขน่าจะอยู่ ตรงนี้ บินไปเลยดีกว่า สวัสดีท่านรองประมุข โอเค ต่อไปเราต้องไปออกกลับไปที่เดิมครับอาวุโส อาวุโสอาเกอร์ลินนะโอเค ตัวเบาสักหน่อยนะครับตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างเราได้ขุยมานะ จะต้องเอาขุยไปเป่าให้เขาฟังหรือเปล่านะดูก่อน ไปหาท่านอาวุโส อาเกอร์ลินแล้วก็เมาชานะครับแล้วใช้ ขุยเหรอ เป่าให้ฟัง ผมบินไปดีกว่าลัดไปนะครับใครมีวิชาตัวเบาขั้นสูงก็จะง่ายหน่อย บินง่ายไปง่ายสะดวกนะ คลิก MEC แล้วเราก็ ต้องเป่าคุยให้ฟังนะ น่าจะเสร็จแล้วครับนะเราไปหาท่านประมุข จบที่ภารกิจที่ท่านประมุขนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ดูซิว่าได้อะไร นะครับ ก็จะได้ป้าย5พิษ15ชิ้นนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงอีก นะ500คูณ2ก็ 1,000 แล้วก็ป้ายเทพแมลงนะครับ แล้วก็ป้ายบริจาคนะครับ ก็โอเค นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับ นะครับภารกิจประจำสัปดาห์ นะครับ ในวันนี้นะครับ ในชื่อภารกิจว่า <laughs> ชุมนุมสู้แมลงพิษนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับ ท่านผู้ชมคนไหนที่มีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ